สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร2ตัวบนแบบ4ชุดตรง ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตร2ตัวบนแบบ4ชุดตรงนะคะท่านผู้ชม อาจารย์เคยวางสูตร2ตัวบนแบบ9ชุดตรงไปให้แล้วนะคะหลังจากที่กองสลากประกาศไปใหม่ๆของงวดวันที่16 สิงหาเนาะพอกองสลากประกาศอาจารย์ก็ลงให้แบบ9ชุดตรงนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรแบบ4ชุดตรงกันบ้างนะคะว่ามันจะมีตัวชนกับ9ชุดไหมนะถ้ามีก็ น่าจะจัดไว้นะคะน่าจะจัดไว้น่าจะคัดเลือกไว้4ชุดชน9ชุดนะน่าจะเหลือสัก ชุด2ชุดหรืออาจจะไม่ชนเลยเดี๋ยวลองดูเนาะ เป็นสูตรระยะเป็นระยะหวังผลเหมือนกันนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ2สูตรนะคะ4ชุดตรง อันนี้ก็ หวังผลเลยเนาะ ก็น่าจะจัดเอาไว้นะคะท่านผู้ชม ในแนวของ สูตรก็จะมีใช้2สูตรด้วยกันนะ สูตรที่1จะใช้ร้อยบนบวกหน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่4คูณ2บวก4คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก2อันนี้แนวทางของสูตรที่1ส่วนสูตรที่2เราจะใช้ร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่4 7คงที่แล้วก็บวกเท่ากับ x นะแล้วบวก6แนวทางของ ลักษณะเป็นแบบคู่คี่นะคะหลัก10ก็คู่คี่ เดี๋ยวก่อนนะ4 6 7 9 4 6บวก2นะคะท่านผู้ชมบวก2มันก็จะเป็นคู่คี่อันนี้บวก6ก็เช่นกันก็จะเป็นคู่คี่นะคะ ทั้ง2สูตรนี้จะเป็นคู่คี่ แต่ว่ามีตัวเลขแค่2ตัวนะก็เลือกง่ายเนาะ เวลาเราคำนวณนะคะต้องบวกด้วย เลข4เสมอ แล้วก็เลข7นะคะ และอย่าลืมนะคะ หวังผลเลย แนวทางของคู่คี่ฮะ ทีนี้เราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดแรก เดี๋ยวอาจารย์เหยียบขึ้นไปนิดนึง โอเคก็มองเห็นอยู่เนาะตัวใหญ่อยู่ ตั้งแต่งวดที่ออก593เราก็หลายงวดอยู่นะคะหลายงวดอยู่593งวดนี้เลย593นะ เราจะทำให้ออก593สำหรับสูตรนี้เราจะย้อนไป1งวดนะคะ งวดที่ออก690นะคะ690แล้วก็60แล้วก็ตามคำสั่งสูตรใช้ตรงไหนบ้างอาจารย์จะดูให้นะคะ มีอยู่สูตรหนึ่งเนาะอาจารย์เห็น FC คอมเมนต์เข้ามานะคะก็คือ ตัวเลขท้ายเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครั้งที่4ครั้งที่4นะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าเลข8นะไม่ใช่เลข6ก็โอเคนะเลข8สูตรนั้นนะจะต้องเอา หน่วยครั้งที่4นะคะคูณ2คูณกับ2นะ8 2ก็เป็น16นะคะอาจารย์ก็เขียนเลข6ใส่ไว้ ถ้าเป็นเลข0ก็ลอกไปเลยเพราะว่า0มันคูณกับอะไรก็ได้0ใช่ไหมคะบางงวดมันจะมีเนี่ยอย่างเลข0อย่างเงี้ยอาจารย์คัดลอกไปเลยเป็นเลข0พองวดต่อมาใส่เป็นเลข6 FC ก็คอมเมนต์มาบอกว่าผิดนะคะไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า0คูณ2ก็ได้0ไงลองไปไล่ดูนะ8ตัวนี้คูณ2ก็เป็น16ไล่ไป7 2ก็เป็น14แล้วก็6 2เป็น12อะไรประมาณนี้นะตัวนี้หน่วยครั้งที่4นะคะ8คูณ2ต้องเป็น16นะคะจะมีอยู่ บางสูตรนะคะ บางคลิปนะ ก็คือต้องคูณด้วยนะคะอาจารย์เขียนตัวคูณห้อยๆไว้ข้างล่างแล้วก็วงกลมไว้ให้นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูสูตรนี้กัน เริ่มต้นจากร้อยบนนะ ร้อยบนเลข6นะตัวนี้ออก690ก็คือเลข6หน่วยครั้งที่3นะเลข7หน่วยครั้งที่4นะเลข0อย่างเงี้ยค่ะ0คูณ2ใช่ไหม ก็ได้0แล้วก็4คงที่ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ถ้า FC ลืมคูณก็จะ ผิดนะคะท่านผู้ชมต้องดูดีๆเนาะ อันนี้อาจารย์ใส่สีที่เป็นเลข4กับเลข7 เราก็มาบวกกัน6กับ7เป็น13 3บวกกับ4ก็เป็น7บวก2เป็น9ได้7กับ9ส่วนสูตรที่2นะคะใช้ร้อยครั้งที่4ร้อยครั้งที่4ก็เลข0นะหน่วยครั้งที่4ก็0แล้วตัวนี้ก็ บวกกับ7นะคะ7คงที่0 0แล้วก็7ก็ได้7บวก6ก็เป็น13ก็จับเป็น77 73 97แล้วก็93มันจะมีทั้งหมด4ชุดนะคะ4ชุด ก็ผลของการออกนะคะ593นะ593 9กับ3นี่ค่ะตรงนี้เลย อันนี้ก็จะมาเป็นตัวตรงเลยนะคะตรง ช่องนี้ก็จะเป็นช่องออกไปแล้วกัน โอเค ออก593นะคะ เป็นงวดแรกงวดที่1ทีนี้เราก็ขยับไปเป็นงวดที่2ทำเหมือนเดิมนะ ตรง593อาจารย์เปิดมาแล้วนะคะที่หน้า593แล้วเรามาดูหลักร้อยบน หลักร้อยบนก็หนีไปพ้นจากเลข5หน่วยครั้งที่3เลข1แล้วก็หน่วยครั้งที่4นะคะคูณด้วย2 4 2เป็น8นะ แล้วก็บวก4คงที่ ตรงนี้เนาะ แล้วเราทำการบวกกัน5กับ1เป็น6 6กับ4เป็น10หมดไปเลยนะคะเหลือเลข8ตัวนี้ยกมา8บวก2เป็น0นะเป็น10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาเขียนก็คือเลข0ต่อไปเรามาดูสูตรที่2ร้อยครั้งที่4เลข7หน่วยครั้งที่4เลข4และอย่าลืมบวก7คงที่7 2เป็น14 4กับ4ก็เป็น8บวก6ก็เป็น14นะก็8 8 8 4 0 8 0 4ก็มี4ชุดนี้นะคะ8 8 8 4 0 8 0 4แล้วก็ออกมาที่504อันนี้แบบ3แบบ4ชุดตรงนะ4ชุดตรง4ชุดตรง04นะคะ เราเอาไปจับชนกับ เขาเรียกอะไรคะ9ชุดก็ได้เนาะจับชนกับ9ชุด จะเหลือกี่ชุดอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ชนให้นะ อยู่แถวไหนก็ไม่ทราบเลยดูก่อน9ชุดตรง งวดแรกเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เอาแม็กเหน็บไว้ จะได้เปิดหาง่ายนะเหน็บไปแล้ว ค่ะ ถ้าเอางวดที่1นะเทียบเลย77นะคะ77ไม่มีนะ73ไม่มี97ไม่มี นี่ค่ะ จับชนแล้วเหลือชุดเดียวเลยค่ะเหลือชุดนี้ชุดเดียว ชุดเดียวเลยออก593สู่งวดที่2อาจารย์ดูให้นะ88ไม่มีนะคะ อาจารย์ดูจากตรงนี้ให้นะเนี่ยเห็นไหมที่อาจารย์ทำไว้ให้ตอนแรกนะ มันไม่มีนะคะที่อาจารย์คัดไว้คือทาสีเหลืองๆนี้คือได้แต้มหมดนะ อันนี้อาจารย์จะดูให้นะคะ88ไม่มีเนาะตัดออกไป89ไม่มีนะคะ08ก็ไม่มีเหลือชุดเดียวเลยนะคะ2งวดแล้ว ตัดให้เลยใน4ชุดเนี่ยแหละ ต่อไปเรามาคำนวณงวดที่3ก่อน งวดที่3นะ ทำไงดีเอา ตรง504ร้อยบน5ร้อยบน5หน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3 7หน่วยครั้งที่4 6 2เป็น12 6คูณ2ได้12แล้วบวกกับ4คงที่ ใส่4เลข4แล้วก็เลข7นะคะแล้วบวกก่อน5กับ7เป็น12 2กับ2เป็น4 4กับ4เป็น8 8บวก2เป็น10ได้8กับ0เช็คสูตรที่2เลยร้อยครั้งที่4ร้อยครั้งที่4เลข4นะ หน่วยครั้งที่4เลข6 4กับ6บวกกันเป็น10นะแล้วก็บวกกับ7ก็เป็น17 7กับ6ก็เป็น13ก็จะเป็น8 7 8 3 0 7 0 3ได้4ชุดนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เปิดตรงนี้นิดหนึ่งดูเลยนะคะว่า เหลือกี่ชุด งวดที่3เนาะ87นะคะท่านผู้ชมไม่มีตัดออกไปเลย83 83มีนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้อันนี้มี วงกลมไว้07ไม่มี เหลือแค่2ชุดเหลือ2ชุดนะคะ เหลือ83แต่ออกมาที่503เหลือน้อยชุดเข้าไป ค่ะ เหลือ2ชุดนี้นะคะเหลือ83กับ03ออก503อาจารย์ก็ใส่ให้คราวนี้ขยับขึ้นไปงวดที่4เลย งวดที่4ที่ออก503มาดูร้อยบนเลข5หน่วยครั้งที่3เลข8แล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข7คูณ2เป็น14แล้วบวกกับ4คงที่นี่ค่ะ อาจารย์ใส่นะตรงนี้ ค่ะ แล้วทำการบวกกัน เดี๋ยวแป๊บนะเล็งก่อนโอเคเห็นชัดเจนอยู่5กับ8เป็น13 3กับ4เป็น7 7กับ4ก็เป็น11ได้1บวก2เป็น3ถูกต้อง ต่อไปร้อยครั้งที่4 6นะ หน่วยครั้งที่4 7แล้วก็อย่าลืมบวก7คงที่7กับ7ก็เป็น14 4กับ6เป็น10 0บวก6ได้6อย่างนี้ค่ะจับเป็น1 0 1 6 3 0แล้วก็3 6แล้วก็อาจารย์จะดูงวดที่4ของแบบ9ชุดตรงนะคะ3 3 6ใช่ไหม10นะคะไม่มีตัดออกไปเลย16 16ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็30ไม่มีค่ะท่านผู้ชม เหลือ36มีนะคะเหลือชุดเดียว อันนี้ก็เหลือชุดเดียว อันนี้ก็ได้ไปชุดที่ติดดาวไว้ใกล้ๆเหลือชุดเดียวเลย เผื่อใครชอบแนวทางแบบนี้นะก็จัดได้นะคะท่านผู้ชม ก็มีโอกาสถูกโอกาสไม่ถูกเท่าๆกันนั่นแหละเนาะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดแต่อาจารย์พยายามหาให้น้อยที่สุด ในการเสี่ยงโชคกับหวยสัญจรก็ค่อนข้างยากอยู่นะคะ ในการเดาทางนะ เดาทางว่ามันจะมาแบบไหนมาแบบเลขคำนวณหรือมาแบบบุคคลสำคัญประจำจังหวัดอะไรเหตุการณ์ต่างๆใน จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชม อันนี้มาดูงวดที่5งวดที่ออก336เราก็ดูร้อยบนเลยเลข3ยกมาหน่วยครั้งที่3เลข1หน่วยครั้งที่4เลข8คูณ2เป็น16แล้วก็4คงที่ลองดูเนาะสูตรเราสูตรไหนดีๆแล้วก็เอามาใช้นะคะ เราก็นำมาบวกกัน3กับ6เป็น9เป็น10 3กับ1เป็น4กับ6เป็น10ก็เป็น14 4บวก2เป็น6ต่อไปร้อยครั้งที่4ตรงนี้ออก6 1 8ก็เอาเลข6มา หน่วยครั้งที่4เอาเลข8มาแล้วก็อย่าลืม7คงที่6กับ8เป็น14กับ7ก็เป็น11ได้1บวก6เป็น7จับ4 1 4 7 6 1 6 7นะเราจะได้4ชุดนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูงวดที่ออก04แป๊บนะ ดึงออกจากแผ่นก่อนนะคะอันนั้นมัน9ชุดมันขึ้น2หน้ากระดาษอันนี้มันแค่4ชุดมันก็เลยใช้ใบบรรทัดน้อยกว่าเนาะ ตรงที่ออกเดี๋ยวดูตัวแรกก่อน41นะคะมี47ไม่มีเนาะ61ไม่มี67ไม่มีโอเคเหลือชุดเดียวนะคะท่านผู้ชม เหลือชุดเดียว ออกมาที่041เลย แต่ถ้าเป็นตัวที่อาจารย์ตัดออกไปอาจารย์จับชนกัน2สูตรนะใครชอบก็มองเห็นอยู่นะคะถึงตัดออกไปก็จัดได้เนาะ นี่บางครั้งก็เหลือ2ชุดบางครั้งก็เหลือชุดเดียว 2ชุดชุดเดียวชุดเดียวซะเป็นส่วนใหญ่เลยเนาะ โอเคนะอันนี้ก็คือ5งวดแล้วนะคะ5งวดเห็นไหมคะ อันนี้เรามาดูงวดที่แล้วเป็นงวดที่6นะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมระยะที่เราอาจารย์ก็เขียนว่าหวังผลไว้เนาะ มันก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนนะคะระยะทางก็ประมาณ15วันที่เราคำนวณหาทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็ เสี่ยงโชคก็ค่อนข้างยากอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นออกที่ สนามบินน้ำกรุงเทพมหานครหรือว่าออกที่ สัญจรก็ยากเหมือนกันนะคะนะ งวดที่6นะ มาดู41นะ อาจารย์เปิดมางวดที่ออก041ข้างล่างออก46เรามาดูหลักร้อยบนที่เป็นเลข0หน่วยครั้งที่3เลข2หน่วยครั้งที่4เลข0คูณ2ก็ได้0นะแล้วก็4คงที่แบบนี้นะคะ ทำการบวกกัน0 2 0 4ดีก็ได้6 6บวก2เป็น8ได้6กับ8ต่อมา ร้อยครั้งที่4และหน่วยครั้งที่4ก็0หลักหน่วยก็0เพราะงวดนี้ออก070เลยค่ะ070แล้วอย่าลืม7คงที่ตรงนี้ โอเค ใส่ไปเลย แล้วเราก็บวกกันเนาะได้7บวก6เป็น13นะคะ ทำเหมือนกันทุกงวดนะคะเราก็ไขว้คู่6 7 6 3 8 7แล้วก็8 3นะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิดของงวดที่ออกงวดที่แล้วนะที่ออก67ที่ออก67นะคะให้ดูนะคะ นี่ค่ะมันจะมีคู่ไหนบ้างนะคะ ที่ออก8 6 7นะคะ ตัวเลขที่ได้แต้มก็มี6 6 6 7นะที่นะแล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ นอกนั้นก็ตัดทิ้งไปแต่นี้อาจารย์จะเช็คนะคะว่าตรงไหนที่มันได้นะ นี่ทำแค่งวดที่6ก่อน เอาไปทีละงวดเนาะ อาจารย์ดูให้นะคะ6 7นะได้แน่นอนเลยแล้วเนาะ6 3 6 3ไม่มีนะตัดออกไปเลย8 7แล้วก็8 3ไม่มีนะคะท่านผู้ชมเหลือชุดเดียวเลย นะคะเหลือชุดเดียวนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์กันให้นะคะในหลักหน่วยสูตรที่มันไม่ชนกัน ของชุดแบบก็เรียกอะไรคะ4 5 4ตัว4ตัวเดินดีนะ4ตัวหรือ5ตัวเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ชนนะก็กันไว้แค่ตัวเดียวนะคะก็คือแนวทางของเลข0นั่นเองเนาะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้ในโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็บอกให้ก่อนนะคะว่า เลขล็อกนะคะท่านผู้ชมก็จะไม่มีเลข0เหมือนกันเนาะเลขล็อกมันจะมีแนวทางของเลขเดี๋ยวอาจารย์จะอาจจะวางให้ก่อนโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะเดี๋ยวดูกองเชียร์ก่อนนะกองเชียร์ว่าอยากเห็นตัวเลขก่อนก็จะวางให้ก่อน ที่จะสรุปโค้งสุดท้ายบนนะคะ อันนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จริงของงวดที่7นี่เลยเนาะเราก็มาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สุดสมุดพอดีเลยนะคะหมดสมุดแล้วไปชนขาตั้งกล้องนิดนึงอาจารย์ใช้มือดันไว้ก่อนนะอันนี้เราก็มาดู งวดที่7นี่ งวดที่ออก อะไรคะ867เนาะ เรามาดูหลักร้อย ก็เลข8ยกมาเลยเนาะ108หน่วยครั้งที่3แล้วก็หน่วยครั้งที่4หน่วยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชมก็เลข7เดี๋ยวเราเอา7มาตั้งเลยแล้วหน่วยครั้งที่4ก็ใช้8คูณ2เป็น16 7มาตั้ง8คูณ2เป็น16แล้วก็4คงที่7กับ8เป็น15เอาได้เลข5เลยเนาะ5บวก2เป็น7นะคะได้5กับ7อันนี้เรามาดูสูตรที่2เราก็ใช้ ร้อยกับหน่วยนะคะก็คือตัวนี้แหละ7กับ8นะ เอา7กับ8มาตั้งแล้วก็7คงที่7กับ7ก็เป็น14 4กับ8ก็เป็น12 2บวก6เป็น8แล้วก็จับเลย52 58 72แล้วก็78มันจะมี4ชุดนี้ ไม่ทราบว่ามันจะเดินต่อหรือไม่นะคะท่านผู้ชมถ้ามันเดินเราก็จะคัดเลือกเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะดูตัวชนให้ ใครจะเลือกทั้ง4ชุดนี้ก็ได้นะ รอผลอยู่นะที่1กันยายน 2567นะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเช่นกันเนาะเราก็ ตรงนี้เลยเนาะใช้ สี เน้นหน่อยนะคะช่อง Me De Channel นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยกดติดตามแล้วขอให้โชคดีนะงวดนี้นะคะอันนี้อาจารย์จะเปิด เดี๋ยวหยิบ มุมหน่อยนะ แง้มไปนิดนึงเนาะลุ้นก่อนตัวไหนบ้างเนี่ย52 52ไม่มีค่ะท่านผู้ชมใครชอบก็จัดได้นะ52เนี่ย ต่อไปก็58ตัวนี้มีค่ะท่านผู้ชม อาจารย์วงกลมไว้58 58แล้วก็ ระวังล่างขึ้นบนบนลงล่างด้วยนะคะท่านผู้ชม58ตัวนี้อาจารย์ก็อยากให้จัดล่างไว้ด้วยนะคะแล้วก็72 72ไม่มีนะคะท่านผู้ชมตัดออกไป แล้วก็78นะคะมี แบบนี้เลยเหลืออยู่2ชุดนะ ไม่ได้ชนชุดเดียวเนาะถ้าชนชุดเดียวก็ดีเลยเนาะชน2ชุดนะคะท่านผู้ชมแล้วอาจารย์เคยสอนไปนะ ใน EP ที่8นะคะตรงเนี้ย คนละสูตรกันนะอันนั้นมันสูตรแบบ3ตัวนะที่จะจับ9ชุดอ่ะมันจะเป็นสูตรหลักหน่วยแบบ3ตัวถ้าหลักหน่วยแบบ2ตัวเหมือนกันแบบนี้นะอันนี้ได้2กับ8สูตรนั้นนะอยู่ใน EP ที่8นะเดี๋ยว ใช้ตัวนี้เขียนให้ เขียนตัวใหญ่ๆเลย EP ที่8ตัวนี้เลยเนาะ EP ที่8นะคะคำนวณได้7กับ8อันนี้แบบ2ตัวเหมือนกัน มันจะชนที่เนี่ยมันมีตัวชนนะคะท่านผู้ชมชนที่เลข8ตัวนี้ ชนที่เลข8เพราะฉะนั้นก็58แล้วก็78ก็สวยนะสำหรับ2ตัว สูตร2ตัวบนนะมันจะเริ่มตั้งแต่เลข2ถึงเลข8ใช่ไหม5กับ8เนี่ยเป็น13แต้ม3นะคะ ก็ได้อยู่นะ แล้ว7กับ8เป็น15แต้ม5ก็ได้แต้มมันจะเริ่มตั้งแต่2ถึงแต้ม2ถึงแต้ม8นะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยเนาะให้อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะให้ แคปไว้นะแล้วถ้าเกิดจะกันก็กันแค่ ถ้าสูตรนี้หลุดนะคะท่านผู้ชมก็เอาหลัก10นะที่เป็นชุดมาตรฐานเราทำได้ที่เลข7อยู่แล้วนะคะเราทำหลัก10มาตรฐานได้ที่เลข7ตัวนี้เลย เลข7นะคะงั้นมันก็จะสวยที่ชุดนี้นะ ชุด7 8ชุดนี้จะสวยจะไม่ทราบมาเปล่านะเพราะหลัก10มันไปชนกับมาตรฐานที่เราทำได้งวดที่แล้วอาจารย์ทำได้ที่เป็นเลข6นะมาตรฐานได้เลข6นะคะท่านผู้ชมนะเลข6ตัวเดียวเลยทั้งหมดประมาณ เท่าไหร่คะ7 8สูตร9สูตรอะไรเนี่ยนะได้ที่เลข6อันนี้ก็เหมือนกันใช้สูตรเดิมนะคะเพราะว่าทั้งหมดทุกสูตรที่อาจารย์คำนวณมาได้เลข6หมดทุกสูตรเลย งวดนี้ได้ที่เลข7นะคะได้ที่เลข7เพราะฉะนั้นเราก็ชอบตัว78นะคะแล้วตัว58ก็แค่สำรองไว้เนาะ นี่ค่ะแบบนี้ หาให้ตามแบบนี้แล้วนะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะ Me De Channel อาจารย์เช็คให้ระหว่าง9ชุดตรงนะคะ ก็ตรงทุกงวดนะคะแล้วก็อันนี้ก็4ชุดตรงนะเดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้ดูของ9ชุดตรงนะคะ ตามนี้เลยคนละสูตรกันนะคะอาจารย์ก็ตัดด้วยแต้ม ตั้งแต่93 04 03แล้วก็36นะคะ แล้วมาขึ้นหน้าใหม่นะคะก็คือ041นะคะแล้วก็867นะงวดนี้ก็ อันเก่าก็เหลือไว้ ที่ชอบอยู่2ชุดนี้นะคะ77 78อะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม แล้วว่าถ้าเกิดใคร กลัวมันจะหลุดก็เพิ่มเติมไปที่70ก็ได้นะแต่ว่าในล็อกนะ แบบ5ชุดเนี่ยอาจารย์บอกก่อนไม่มี70นะคะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำให้แล้วกันเนาะอันนี้เดี๋ยวลดหน้าจอนะคะให้แคป อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะอาจารย์เทียบให้2สูตร ก็คือสูตรแบบ9ชุดตรงนะคะและอันนี้ก็4ชุดตรง นะคนละสูตรกันหมดเลยนะคะแล้วยังเทียบตรงนี้ให้อีกใน EP ที่8นี่ได้7กับ8นะคะสำหรับสูตรนี้ได้2กับ8ก็ยังมีตัวชนอยู่นะคะก็คือแนวทางของเลข8อันนี้ก็คือที่สีเขียวๆนี้ก็คือหน่วยนะคะ หน่วยบนนะเขียนไว้ให้นะโอเคตามนี้เลย ฝากนะคะ 4ชุดตรงไว้แต่เพียงแค่นี้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ